สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี และเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะสวัสดี แล้วก็ เอฟ ซี ต่างแดนด้วยนะจ๊ะวันนี้เราก็อยู่กับ หัวหน้าจร๊ยและก็ทีมงาน เรืองแสงเคหกิจค่ะทุกคนค่ะเนาะ อ่ะเดี๋ยว ตาต้า ตาต้าเก็บเทรลเลอร์ก่อน น่าจะถอยถอยไว้นู่นแหละเนี่ยถอยไปข้างหลังของหัวหน้านี่แหละ อึ๊บ โอเค หัวหน้าไป ไปก่อนโอ้ย ไม่ได้รถฝุ่นให้เขาเลยได้นี่ ตาต้าไป เดี๋ยวตาต้าจะถอยก่อนนะคะ เดี๋ยวเจ๊เพิ่งจะตามหัวหน้าไปก่อน โอ้ยอากาศเย็นมากเลย เอฟ ซี โอ้ย โอ้ยใส่เสื้อผ้าเยอะๆให้มันอบอุ่นร่างกายเด้อ เอฟ ซี เด้อ ดูแลสุขภาพด้วยเป็นห่วงนะเป็นห่วงนะ เออเห็นเราแต่ไม่เคยได้เจอกันแต่เจ๊พึ่งก็ได้ อ่าลูกว่า เอฟ ซี อยู่ทางไหนเจ๊พึ่งก็รู้เจ๊พึ่งก็เป็นห่วงเด้อค่ะ เออดูแลสุขภาพด้วย โอ้หนาว โอ้หนาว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  เจ๊พึ่งต้องเดินบนบ่อนะถึงจะถูกนะ ไม่เป็นไร หนาว หนาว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  เราก็มา กับหัวหน้านะคะ สวัสดียามเช้าสดใสค่ะทุกคนบรรยากาศยามเย็นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็นี่คือ การทำงานของเราผ่านไป ห้าวันเนาะกับรถวิ่งห้าคัน แล้วก็ สายโหดของเราค่ะน้องแมวยักษ์ เจ้าไข่ลานฟันปีศาจ ตอนนี้ฟันไม่ปีศาจแล้วนะทุกคน ยังไม่ว่างยังไม่ว่างได้เปลี่ยนฟันเลยทุกคนเอ้ย เพราะว่าถ้าเปลี่ยนฟันนะต้อง ต้อง เอ่อพี่ช่างเบิ้มอ่ะช่างเบิ้มบอกว่าเป็นวันอ่ะ เขาว่างั้นนะแต่เพิ่งก็ไม่รู้หรอก อันนั้นก็เรื่องของช่างเนาะ อ่ะมาเรามาชมบรรยากาศ โดยรวมของเรานี่ค่ะการทำงานของเราอันนี้ กองทรายที่ตรงนี้นะ
โอ้บักโจ๊กไปเนี่ย
หมดไปแล้วกองทรายตรงนี้หมดไปแล้วค่ะ
อ้าวโอ้บักโจ๊กมาเนี่ย
หูหม่องโจกเหรอ
บักโจ๊กอยู่ไหนล่ะ
ปากโจเยอะสายล่ะ ปากโจเยอะสาย
ไหนล่ะมันมันหูจักบักโจ๊กมาล่ะ
สายล่ะ
มันอยู่ไหนล่ะ
เอ๋
โอ้ยนั่นมาแล้ว
เอ๋
เฮ้ยจบจบใส่รถนะ
เออ เขาจะทำทางก่อนเนาะค่ะเนาะเขาจะ
อันนี้ใช้บริษัทเรืองแสงเปล่า
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเปล่า ไหนไหนลองพูดคำว่าเก็บส่งไม่อยู่สิ เข้ามา
อะ
ไหนหันมาหน่อย
โอ้ยเดี๋ยวยังเมา
นิด นิดเดียวนิดเดียวเก็บส่งไม้อยู่
มาโดนสองสามเบอร์ เก็บทรงมาอยู่นั่นลูกน้องมามาเลยเก็บทรงมาอยู่
เออ
อันนี้จำบอบ่ได้นี่
ว้าย พี่เนตแซวลูกน้องไอ้ไอ้ป่าเย้ยแซวแซวลูกน้องพี่เนตนะทุกคน เออว่าตอนนี้ยังไม่เห็นมาเลย
จำบอบ่ได้
จำบอกมาได้ เอ๋เขาจำได้อยู่เดี๋ยวเขาก็มาใจเย็นๆใจเย็นๆอ่ะ
โอ้ยเป็นพยุงเลยเนี่ยออกรถ โอ้
โอ้โห วัน ฝุ่น ฝุ่นตลบอบอวน อ๋อหัวหน้าน่าจะล้วงเอาดินแข็งไปทำทางก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะทุกคนนะ เอาไป โอ้โห ตักใส่รถไปเยอะแบบไม่เหมือนไม่เต็มใจเลยนะเนี่ยดูสิ โอ้ ตักให้แล้วเวลาเนี้ยวางให้มันเป็นฝุ่นมันจะได้กระเด็นไปหาไปเยอะ โอ้ยทำบาปคงคอยเนาะหัวหน้า เห็นใจหน่อยเห็นใจคงคอยหน่อย <laughs> โอ้ย เห็นแต่คงคอยเป็นอย่างนี้นะคงคอยก็แรงนะ ดูดูดูยัง ยังอยากแกล้งกันอีก แล้วไปเยอะแล้ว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  โอ้ยคอยดูนะคอยดูหลังดินดินอยู่หลังกระบะกับของไปเยอะนะทุกคนนะ คอยดู โอ้โหนี่ ไปเยอะหมดแต่ยืนยืนดูบุหรี่อยู่เป็นงี้แหละเดินเข้าแกล้งเลย โอ้ย เป็นไงอะมีแต่ฝุ่นเลย ฮะ
ได้หลายโพดด้วยนี่
เออใส่หลายหมดเลยดิเขาใส่ตามกระบะป๋าเขาใส่ตามกระบะ อันนี้ตาต้าสายดันค่ะ ลงมาทำทางให้โอ้โอ้ยเยอะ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  โอ้โห เอาไป เททำทางก็เทไป กับรถ ของทะเลซ่าอ่ะทะเลซ่าถอยมา โยกย้ายมาเลยโยกย้ายมาเลยเอาไปเยอะไปถึงโน้นแล้วค่ะทุกคนค่ะ ตาต้าตามติดๆไปแล้ว อึ๊บโอ้โห สายโหด ดูฟันน่ะทู่หมดแล้วนะทุกคนนะ เฮียซื้อมาแล้วแต่เรายังไม่มีเวลาได้เปลี่ยน เพราะว่าถ้าเปลี่ยนน่าจะเป็นช่างเบิ้มแหละค่ะเปลี่ยนเนี่ย ต้องให้พี่เบิ้มเป็นคนเปลี่ยน ไปเราลงไปดูปากบ่อเอ้ยลุงไปดูไปดูบ่อกันเนาะทุกคนเนาะเนี่ย โอ้อากาศมันเย็นอ่ะพูดติดๆขัดๆแล้วโอ้ตายแล้ว แต่เมื่อวานอ่ะเย็นมากกว่านี้นะวันนี้ถือว่าหรือว่าเราอยู่กับแดดแล้วมันก็อุ่นๆแล้วมั้งเนาะ ก็ถือว่าโอเคยังพอรับได้นะคะทุกคนค่ะเนาะ สู้ต่อไปทำไงได้เนาะชีวิตเราต้องดิ้นรนค่ะทุกคนค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้นะ เอฟ ซี เด้อ นี่ สู้ไปกับเราสู้ไปพร้อมๆกันกับเรานะคะขอให้ทุกคนมีความสุขในการทำงานของวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ